ทอดเกล็ดปลาพี่น้องนะครับมื้อนี้สิปิ้งปลาสู่กินนะครับได้ปลามา แม่ค้ามาขายนะครับชาวบ้านเอามาขายถุงนี้60 บาทได้แบบหลายนะครับ เป็นปลาอีหยังดอกเขาเอิ้นนี่ เนี่ยเบิ่งมีแต่ตัวไข่ๆ นะครับ มื้อนี้วันเสาร์นะครับแต่ว่ามาเฮ็ดงานปกติอยู่โรงเรียนนะครับเพราะว่าโรงเรียนเฮาสิเตรียมประเมินโรงเรียนพระราชทานนะครับ60 บาทนะครับได้6-7 ตัวนะครับมีตัวใหญ่ๆนะครับตอนนี้ครูบอลกำลัง ทอดเกล็ดปลาอยู่นะครับเดี๋ยวเฮาสิปิ้งปลาสู่กินเนาะ เฮาสิมาลุ้นกันนะครับว่าในท้องมันสิเป็นขี้หรือว่าสิเป็นไข่นะครับ ท้องใหญ่แฮงครับลุ้นว่าเป็นปลาไข่บ่ แหวะท้องนิดหน่อยนะครับ
ไข่
เป็นไข่นะครับโอ้ไข่เต็มท้องเลย
มีดบ่คม
เป็นไข่ปลานะครับ ใส่บ่ต้องแหวะท้องหรอกหั่นซื่อๆ ไข่มันสิหลุด หั่นข้างเฉย
มันจะคมดิ บ้างใช่ไหม
บังเฉย มีดก็บ่คมเลยพี่น้อง บังบ่ถือทางไอ้นั่น
ถือแล้ว
บ่แม่น นี่เวลาบังปลาต้องบังมาทางนี้
จะกลับมือทำไมล่ะ ทางไหนก็ได้ตัว
โอเคสองข้างเลย บังแล้วเขาก็สิเป็นซาวเกลือพี่น้องซาวเกลือแล้วปิ้งแซ่บๆปิ้งตอนเที่ยงเลยนะครับ อยู่โรงเรียนนะครับพี่น้องบรรยากาศอยู่โรงเรียนผู้ชายแดนนะครับให้กินอยู่ ง่ายๆนะครับ เฮาสิบ่คั่วท้องนะครับเพราะว่าในท้องมีแต่ไข่นะครับ คั่วออกมาแล้ว เสียดายไข่นะครับไข่หลุดนะไข่หลุดออกมาเต็มเลย นะครับเฮาหั่นเฮาบังซื่อๆบังบ่ถือข้าง
ตัวนี้ไม่มีหรอกไข่
สวัสดีครับช่องครูกอล์ฟชาแนลวันนี้นะครับสิพามาปิ้งปลานะครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์นะครับแต่ว่าวันเสาร์เขาบ่ได้หยุดนะครับวันเสาร์ให้งานตามปกตินะครับเพราะว่าโรงเรียนเฮาเตรียมรับการประเมิน โรงเรียนพระราชทานนะครับฉะนั้นแล้วเสาร์อาทิตย์นี้เราก็ไม่ได้หยุดนะครับเรามาทำงานนั้นมาทำงานชาวบ้านเอาปลามาขายให้มื้อเสาร์พี่น้อง60 บาทนะครับนี่เบิดจานนี่60 บาทนะครับมีจักโตเนาะ1 2 3 4 5 6 7 7 ตัว60 บาทพี่น้องนะครับถือแห้งครับมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวไข่พร้อมเฮาสิมาเอือบปลาหรือไปปิ้งนะครับเอือบง่ายๆนะครับใส่แค่เกลือนะครับเกลือลงไปเลยพี่น้อง เอาเกลือลงไปแล้วก็ตามด้วย นะครับผงนัวนิดนึงนะครับ ผงนัวนิดนึงนะครับเอือบเกลือเอือบปลานะครับ เอือบง่ายๆครับพี่น้องบ่ได้ยากนะครับ เอือบเกลือเอือบผงชูรสซื่อๆนะครับ ปลามีตัวไข่ๆพี่น้องเนาะมีแต่แม่ไข่ครับ ปิ้งกินกับตำบักหุ่งตอนเที่ยงแซ่บๆพี่น้อง หาอยู่หากินง่ายนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับแถวบ้านเรา เกือบแล้วนะครับ เอาเลยปิ้งมาใส่เลยครับ โอ้ได้ปิ้งเขาหน่อยครับน่าสิปิ้งไหนเทื่อละ3ตัวนี่ละมั้ง 3-4 ตัว น่าสิปิ้ง2เทื่อพี่น้องเทื่อแรกบ่พอนะครับ เทื่อเดียวบ่พอ อ่ะใส่เล็บปิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปปิ้งกันเลยครับ ไฟดังทานมาเรียบร้อยนะครับ ทานกาอย่างดี นะครับ ไฟกำลังพอดีเลยครับพี่น้อง เอามาปิ้งปลากินนะครับเนาะ
ครับปลาครับโอ้ไข่มันแตกมากพี่น้อง ไข่เต็มท้องครับ เป็นแซ่บครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับข้าวเที่ยงข้าวมื้อนี้ปิ้งปลาตำบักหุ่ง
กำลังสุกแล้วครับพี่น้อง ปิ้งบ่โดนนะครับแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเอาเกล็ดออกนะครับถ้าเอาเกล็ดออกมันจะแป๊บเดียวสุกนะครับ จะได้กินให้ครับพี่น้องมันจะแซ่บแห้ง กินกับตำบักหุ่งตอนเที่ยงนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับ มีหมูนอนเฝ้านะครับทหารนะครับทหารนอนเฝ้า โอเค โอเคเธอ เพิ่มถ่านอีกนิดนึงครับพี่น้องถ่านเฮาเริ่มสิหมดแล้ว เพราะว่าเฮายังเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับปลาเฮาบ่ทันเบิด อันนี้แค่ชุดแรกนะครับยังเหลืออีกชุดหนึ่ง60 บาทคุ้มมาก โอเคครับพี่น้องแล้วล่ะครับสุกแล้วนะครับสุกแล้วนะครับ แกะใส่จานเลยครับพี่น้องแกะใส่จานนะครับมาเบิ่งนะครับโอ้มันสิติดเนี่ยจังหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง
แป๊บนึงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ดู โอ้พี่น้องมันติดมันติด โอเคนะครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเอาน้ำมันทาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวกินมาเนาะเหมือนนี้เนาะ โอเคพี่น้องโอเคเดี๋ยวผมแกะกันนะครับแป๊บนึง
คิดแป๊บหนึ่งเด้อ
กว่าจะได้กิน
ครับพี่น้องเสร็จแล้วครับพี่น้อง
จานผม กว่าจะได้กิน
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ครูกอล์ฟชาแนลหน่อยด้วยครับ มากินข้าวเที่ยงนำกันด้วยครับพี่น้อง ปิ้งปลากับตำบักหุ่งนะครับ
ตอนห้องวิชาการนะ
มาเด้อครับเด้อ